พี่แดนพี่แดนนี่รีโมทแอร์ให้หน่อยหนูหนาว
ไหนดูสิ
เออสวรรค์ชั้นเจ็ดอ่ะขาขึ้นขาขึ้นอีกทีเลย
ปกป้องคุณและคนที่คุณรัก
ปกป้องคุณและคนที่คุณรัก
ปกป้องผิว
ปกป้องผิว ดวงตา
ดวงตา และเฟอร์นิเจอร์
และเฟอร์นิเจอร์ รอ ติดตาม ค่ะ Home Sweet Home
Home Sweet Home โอ้ย
โอ้ย หนาวมากไดมอนด์หนาวไหม โอ้ยทำไมมันหนาวอย่างนี้เนี่ยพี่แดนพี่แดนนี่รีโมทแอร์ให้หน่อยหนูหนาว
เอาน้องเป็นไร
หนูหนาว
เอาไดมอนด์ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
มันก็หนาวเหมือนกันมันสั่นเนี่ย
เอาตายแล้ว
เอารีโมทแอร์ปิดแอร์ให้หน่อยได้ไหม
ปิดแอร์เลยเหรอ
ใช่หนูหนาว
ขนาดนั้นเลยเหรอไม่สบายปะเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่หนาวเหรอ
เออมันก็เย็นนะ
หนู หนูหนาวมากเลยอ่ะ
น้องไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะมันหนาวอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยหนูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเสื้อหนาวกันนะ
ฮะ
หนู
จริงเหรอ
ไม่ไหวหนาวหนาวหนาว
โหขนาดนี้เลยเหรอ
มันหนาวว่าก
น้อง นี่เห็นป่ะไดมอนด์ยังทักเลย
มันอยู่เมืองนอกมาก่อนไดมอนด์ไม่หนาวมากหรอก
เด็กรัสเซียนี่เด็กรัสเซียพี่ว่าน้องป่วยแล้วล่ะเดี๋ยวพี่ไปเอายาให้ไหมไหนดูสิ <laughs> ได้กินไหมทดสอบไงทดสอบว่าเป็นโควิดหรือเปล่า
โอ้ยไม่ไหวหนาวเหลือเกินไม่ทำอะไรมาเนี่ยโอ้ยไม่ไหวพี่แดนหนูหนาวมากเลยจะตายแล้วตอนนี้
เป็นไรอ่ะ
Do good, do great, and they talk bad on you. No need, no face, cause they're not factual. I won't
ทำไมถึงหนาวนะหนาวอะไรขนาดนี้เฮ้ย หรือว่าบ้านเราติดฟิล์มครบทั้งหลังแล้วไง ชัวร์ สุดยอดข้างนอกร้อนแค่ไหนข้างในบ้านเย็นฉ่ำน้องพี่รู้แล้วเอ้าแข็งไปซะแล้ว เฮ้ย
ทำไมหรอ
บ้านเราติดฟิล์มทั้งหลังแล้วไง
Lamina
น่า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 สวัสดีครั
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะในรายการ
บ
Home Sweet Home
Home Sweet Home โอ้ย อ่ะวันนี้เป็นไง
วันนี้เราจะมาขายฟิล์ม
อย่างนั้นเลยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหคือเอาจริงเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์จริงของคนทำบ้านนะฮะเราย้ายมาอยู่ที่เนี่ยจริงๆจังๆก็ประมาณสักสามเดือนนะ สามสี่เดือนก็ประสบปัญหาอย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยตั้งแต่แรกถึงแม้ว่าตอนที่เรามาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ยังไม่เข้าหน้าร้อนก็คือเอาจริงว่าช่วงปลายปีช่วงหน้าหนาวเลย
อืม ค่ะ อ่า
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะสังเกตว่าทิศทางแดดของบ้านเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยหันหน้านะครับออกไปแนวของทิศตะวันออกซึ่งมันไม่ได้ออกซะทีเดียวทิศตะวันออกเนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม มันทำให้แดดเนี่ยพาดมาปืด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 โอเคหน้าบ้านเนี่ยพอผ่านเที่ยงไปมันจะไม่ร้อนแล้วแต่พอบ่ายและตกเย็นเนี่ยมันจะมาร้อนข้างและหลังบ้านเอาจริงๆมันเป็นปัญหาคือบ้านร้อนพอบ้านร้อนเนี่ยปัญหาต่างๆตามมาเยอะเลยหนึ่งแอร์ทำงานหนักมากเปลืองไฟนะฮะนอกจากนั้นพอบ้านร้อนปุ๊บคนในบ้านก็อารมณ์ร้อนด้วย
ถูกต้อง อันนั้นเป็นอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าเอาจริงๆนะคือถ้าสมมุติแบบบ้านมันร้อนน่ะมันก็ทำให้อะไรต่างๆในบ้านเนี่ยมันร้อนตามไป
ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องตามหลักฮวงจุ้ยมันก็ใช่ถ้าบางไหนที่ร้องมันก็จะอารมณ์ร้องตาม
ใช่ไหม เออ ถ้าถูกต้องถูกต้องซึ่งแน่นอนว่าเราทำแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับมันเลยเกิดเป็นรายการนี้คือ Home Sweet Home เอาหาข้อมูลมาทุกอย่างให้หมดแล้วและของสิ่งนั้นเป็นของที่เราใช้จริงในบ้านและเป็นของที่ดีจริงถึงกล้ามาบอกต่อนะครับ
ถูกต้องครับผม
พอมันมีความร้อนแบบนี้จะสังเกตนะฮะว่าบ้านเราเนี่ยใช้ม่านที่ค่อนข้างจะใหญ่มากและไม่ใช่ม่านชั้นเดียวนะฮะเราใช้ม่านถึงสองชั้นนะครับเอาจริงๆก็คือยังเอาไม่อยู่ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วโอ้โหผมบอกเลยว่าละอุแน่
สองชั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องอากาศร้อนหรือไม่ร้อนนะคะบางทีเนี่ยข้าวของในบ้านอ่ะมันก็เสียหายได้
อืม
เช่นเรามีทีวีแล้วมันติดอยู่กับผนังกระจกอย่างเงี้ย
น่า
มันก็อาจจะทำให้ทีวีอ่ะมันแบบเกิดความร้อนมากจนเกินไปอาจจะเกิดช็อตหรือมีปัญหาได้นะคะหรือ
ใช่เสื่อมเสื่อมเร็วแน่นอน
รวมถึงตัวสกินแคร์ต่างๆของมิวกี้หรือว่าเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ค่ะที่มันโดนความร้อนจัดๆอ่ะยังไงมันก็ไม่ดี
อืม รวมไปถึงพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆถ้ามันเจอความร้อนเจอแดดเนี่ยมันกรอบแล้วมันก็พังเสียหายแน่นะฮะ
อร่อยดีทั้งนั้นอ่ะกรุบกรอบกรุบกรอบ
นอกจากนี้ต้นไม้ที่เราพยายามเอามาปลูกในบ้านเนี่ยตายไปหลายต้นตายหมดเลยเพราะว่ามันเจอความร้อนไงในที่สุดก็เลยเจอนวัตกรรมใหม่ของนี่เลย
ตายหมด
Lamina
ที่สำคัญนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามิวกี้เนี่ยแพ้แสงแดดมากๆ
อ่า
ตลกมากคือตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ตอนแรกนะคะ ยังไม่ได้ติดฟิล์มแล้วคือต้องแบบเอาแว่นดำอะใส่เดินออกมาจากห้อง
เออ อืม
feel ดูเวอร์ตลอดเวลาความเป็นจริงคือแพ้แสงแดดนะคะคือตั้งแต่ติดฟิล์มของ
อืม ครับ
Lamina นะคะ บอกเลยว่าช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้แสงแดดที่จ้าๆเนี่ยมันลดลงจริงๆ
หลักการเลือกใช้ฟิล์มเนี่ยมันก็จริงๆมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสะท้อนของแสงเราอยากได้มากเท่าไหร่นะฮะมันก็สามารถเลือกได้สองคือสี
อือฮึ
เราเลือกเนี่ยนะครับรุ่นนี้คือรุ่น
นี่คือล่อง
รุ่น
เออ
อ๋อโอ้โหรุ่น Top ศูนย์ห้า เอ็น เอส นะฮะเราใช้รุ่นนี้นะครับและเราก็เลือกใช้นะครับสี
อืม
Neutral Earth ซึ่งมันจะเข้ากับบ้านของเราซึ่งเราจะเคยสังเกตเวลาบางทีไปออฟฟิศสำนักงานหรือไปบางบ้านเนี่ยคุณเห็นสีบ้านข้างนอกเนี่ยแล้วพอสีฟิล์มมันไม่ match กันมันตลกนะเคยเห็นไหม
โป๊ะโป๊ะเรียกว่าโป๊ะไม่แพงไม่แพง
โป๊ะจริงจริงแบบ มันดูไม่แพงเออซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับทีมงานของ Lamina คือเขามีทีมที่แบบมาจัดตั้งแล้วก็มีทุกอย่างมีตัวอย่างให้เราเลือกและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเขาเอาฟิล์มมาแปะอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับเราเป็นอาทิตย์นะ
ให้เราเลือก
ใช่เพื่อที่ทุกๆวันเวลาเราเดินออกมาใช่ไหมเราจะเห็นผนังใหญ่ๆปุ๊บเราจะสามารถมองว่าอ่ะ feel ที่เรามองออกจากข้างในไปข้างนอกเป็นยังไงแล้วเราเดินออกไปข้างนอกบ้านมองกลับมา เราอยากได้สีไหนที่มัน match กันที่สุด พอเราได้สีนั้นปุ๊บ เราก็แค่โทรไปบอกเขาว่า โอเคตกลงผมขอเลือกรุ่นนี้นะฮะเขาก็กลับมาพร้อมกับทีมติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งให้หมดเลยทั้งบ้าน วันเดียวเสร็จอะ
เรื่องความปลอดภัยก็ต้องยกให้เขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนที่มองออกมาจากภายนอกนะคะเขาจะไม่เห็นข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดการโจรกรรมต่างๆ
ใช่บางทีระวังสิ่งของบางอย่างที่มันล่อตาล่อใจอะนะ
ถูกต้อง
คนมองมาเฮ้ยปุ๊บอ่ะทุบดีกว่า ก็ไม่เห็น แถมสมมุติ
ไม่ใช่ไม่เห็น ไม่มี อย่าทุบเลยนะโดนตำรวจจับฟรีๆ
เออ
เพราะว่าของไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ครับ นอกจากนี้สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าแบบใครชนปุ้งกระจกเกิดแตกขึ้นมาบานไหนที่ติดฟิล์มเนี่ยมันก็จะเกาะคือนึกออกไหมมันมีฟิล์มที่มันเป็นกาวเนี่ยติดไว้หมดเลย
อือฮึ
การแตกของกระจกมันก็จะไม่แตกลงมาบาด โดยตรง
เหมือนที่เราดูหนังเหรอ
เฮ้ย
ที่ติดอยู่ข้างในแล้วพี่แดนแบบพยายามจะเข้ามาช่วยปงปงน้องถอยไปแล้วพี่ก็แบบปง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 เข้ามา
อ่า โอ้ อ่า
กระจกนั้นก็จะไม่บาดพี่
บาดน้อยลง
โอเค ในเรื่องของความสวยงามนะคะก็ต้องยกให้เขาเพราะว่าการติดฟิล์มนะคะจะทำให้บ้านเราดูเงางามใหม่อยู่เสมอที่สำคัญนะคะรับประกันเจ็ดปี
ครับ อืม เจ็ดปีโอ้โห
ก็มาสวรรค์ชั้นเจ็ดอ่ะขาขึ้นขาขึ้นอีกทีนะคะ
ปกป้องคุณและคนที่คุณรัก
ปกป้องคุณและคนที่คุณรัก
ปกป้องผิว
ปกป้องผิว ดวงตา
ดวงตา และเฟอร์นิเจอร์
และเฟอร์นิเจอร์ อ่ะยังไม่หมดแค่นี้ค่ะวันนี้ก็ไม่ได้มาแค่ฟิล์มอย่างเดียว
อ่า
ประตูด้วย
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นความสะดวกสบายที่คาดไม่ถึง
อ่ะ อืม
เนื่องจากทุกบ้านทุกหลังเนี่ยมันต้องมีประตูหน้าบ้าน
ครับผม
ก่อนหน้านี้นะฮะเราย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยมันประสบปัญหาอีกแล้ว เวลาฝนตกหรือว่าเวลาที่แดดร้อนๆนะฮะด้วยความเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องฝ่าฝนฝ่าแดดลงไป ลากประตูเปิด และลากประตูปิด และตอนย้ายบ้านมาใหม่ๆ ยังไม่ได้ซื้อร่ม โอ้โหบอกเลยว่าลำบากกับชีวิต
โอ้ยน่าสงสารจังเลยถ้าหนูรู้ว่าพี่จะลำบากขนาดนี้หนูตากฝนลงไปเองเราก็ได้
ครับ โอ้ จริงเหรอ
จริงอะพูดไปงั้นแหละ
<laughs> แต่ปัญหานี้จะหมดไป
ถ้าคุณใช้
ประตูไฟฟ้าจาก Auto Secure Enterprise <laughs> แต่เอาจริงนะของเขาดีจริง เพราะว่าแบบบ้านเก่าเนี่ยเราก็เคยใช้ประตูรีโมทมาหลายรุ่นละหนึ่งอย่างที่ดูดีมากก็คือตัวของมอเตอร์ที่ติดตั้งเนี่ยมันดูแบบ
อืม
slim ดูบางเบาแล้วก็คือดูเท่ smart มาก
อ้าวก็เขานำเข้าจากอิตาลีนะคะ
อ่าบางคนจะคิดว่าเฮ้ยนำเข้าจากอิตาลีเนี่ยมันต้องแพง เอาจริงนะ ราคาเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเลย แต่ซื้อความสวยหรูและอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยนะว่ากินขาดคืออะไรรู้ไหมรีโมทนี่คือรีโมทของเขาเป็นรีโมทแบบ Kevlar นะฮะเนี่ยดูแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและที่สำคัญคือบางมาก เวลาที่เราใส่แบบในกระเป๋าอะมันสามารถใส่ไปเห็นไหมมองไม่เห็นเลย ถ้าใส่กางเกงยีนเนี่ย เหน็บกระเป๋านี้เลยเห็นไหมเรียบร้อยเจ๋ง
และยังไม่พอนะคะ เราก็เปลี่ยนแบบประตูใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ทั้งประตูเล็กแล้วก็ประตูใหญ่ ซึ่งเขามีทำทั้งหมด
และงานดีสวย modern กริบเลยอะแบบไหนก็ทำได้หมดเราส่งแบบไปเลยแบบจากอิตาลีนะชอบบ้านหลังเนี้ยเขาก็สามารถทำได้เลยแบบนี้จะเอาซี่เล็กซี่กลางซี่ใหญ่ได้หมดเลยไปจนถึงประตูเล็กให้มันแบบลิงก์เหมือนกันก็ได้
Yes ใช่แล้วค่ะ
และทุกอย่างวัสดุคือดีมากดีจริงๆเออ
พูดแล้วเดี๋ยวไม่เห็นภาพพาไปดูดีกว่า
เออพาไปดูนะพาไปดูไปจะได้เห็นภาพว่าแบบเออของเขาดีจริงๆนะไปลองไปดูกันดีกว่านี่เดี๋ยวสั่งให้ดูจากบนนี้เลยโป๊ะกดเปิดกดปิดมันจะมี
ปะปะปะ
option หนึ่งที่เจ๋งมากก็คือความปลอดภัยสมมุติว่าแบบมีเด็กวิ่งผ่านหรือรถถอยเข้าถอยออกอ่ะมันมีเซ็นเซอร์ที่เจ๋งมากเดี๋ยวพาลองไปดูเมื่อก่อนรีโมทนี้อยู่ที่ อาร์ ซี เอ
ทำไมอ่ะ
สลิมไม่ขำเลยวะนี่เขาเขียนอยู่เนี่ยสลิมเห็นไหมมันเป็นรุ่นสลิมนี่
ขำ
made in Italy เห็นไหมอ่ะเปิดให้ดูฟ้าวนี่
อ๋อ นี
เป็นไง่
Amazing
ใช่อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เปิดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวดูตอนปิดนะดูตอนปิดรีโมทอยู่นี่นะลองดูนะเห็นไหม
เฮ้ย
เซนเซอร์รุ่นนี้คือดีมากๆบ้านเก่าเป็นไง
Fortuner เพื่อนไปทั้งคัน
แถบข้างเพราะว่าคนปิดประตูเนี่ยบางทีอ่ะรีโมทพวกนี้เวลาที่มันอยู่ใกล้มือหรือว่าอยู่ในกระเป๋าสมมติรีโมทรุ่นเก่าๆไม่ได้ดีแบบนี้มันจะมีแค่ปุ่มเหล็กสองอันนะพอมือไปโดนตึ๊ดอ่ะวงจรมันช็อตมันเปิดปิดเปิดปิดรถเพื่อนไปทั้งแถบเลย
อยู่ในกระเป๋า
แต่นี่พอมีเนี้ยปึ๊บอ่ะคุณมิวกี้ลองดู
Oh my god
Diamonds on your neck, bet they on your neck.
เฮ้ย
อ่าหรือบางบ้านเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงและอย่างบ้านเรามีเด็กเล็กๆใช่ไหมลูกซนจะวิ่ง
อืม ลูกใครอ่ะ
ลูกใครหว่า
ลูกใครอ่ะ
แต่มันจะปลอดภัยนะครับ
อือหือ
ซึ่งเนี่ยสังเกตนะตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะเท่มากมันจะแบบซ่อนอยู่สวยๆและเป็นสีที่แบบไม่กระตกกระตากอะ่ะบางทีเคยเจอมอเตอร์ลูกใหญ่ๆตันๆแล้วมันเนาะมันก็ทำให้บ้านมันไม่สวยไปด้วยแล้วเวลาที่เขามาติดตั้งเขาก็จะมาดีไซน์ว่าเออมันควรจะอยู่ตรงไหนเหล็กเนี่ยก็เป็นเหล็กที่กันสนิมเป็นเหล็กกัลวาไนซ์เลือกสีได้อีกเราก็เลือกสีให้มันดู modern link ไปกับพวกราวเหล็กอะไรต่างๆของบ้านเราก็คือเป็นสีดำอันนี้ก็ทำให้มันแบบด้านๆนิดนึงใครสนใจก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำราคาดีของดี
และทางแบรนด์ก็น่ารักมากนะคะ มีส่วนลดให้กับแฟนๆ รายการ Home Sweet Home ของเราค่ะ เพียงคุณกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากคลิปคุณแม่มิวกี้ก็รับส่วนลดไปเลยค่ะ สามพัน บาท
เย่
และนี่นะคะก็คือบ้านหลังจากที่ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกเลยว่าบ้านดูดีขึ้นมากจากตอนแรกจริงๆนะคะ
ครับและทีมของ Lamina เนี่ยต้องบอกว่าเป็น professional มากๆนะฮะวันเดียวเนี่ยเขาติดตั้งเสร็จหมดเลยแล้วก็มีทีมคอยให้คำปรึกษาว่าเออบ้านแบบนี้คุณต้องการใช้งานแบบนี้เขามีทีมปรึกษาให้หมดเลยแล้วก็ทำให้บ้านเราดูดีขึ้นจริงๆนะฮะ
เราทั้งสองคนก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทั้งสองด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สปอนเซอร์ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะดูแลบ้านให้เรา ดูแลรถ ดูแลตัวเรา และดูแลทุกอย่างของครอบครัวเรา ติดต่อเข้ามาค่ะ
ขายกันอย่างนี้เลย
คอมเมนต์อ่ะเอ้ยขายของ
ทำไมต้องทำหน้ากันด้วย
รู้ว่าแบบ feel ที่เขาพูดมันจะเป็น feel ไหนอะ
เออครับ
เอ้ยขายของอะไรเงี้ยเอาก็ต้องขายไม่ขายกูจะเอาอะไรกิน
ครับ <laughs>
ลูกน้องยืนกันไปตับตรงเนี้ยไม่ขายจะเอาอะไรเลี้ยงมัน
แต่การันตีว่าเฉพาะของดีเท่านั้นที่เราเลือกมาให้โอเคเอาวันนี้ลาไปก่อนนะฮะกับ
ถูกต้องค่ะ
Home Sweet Home เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยผมบอกเลยว่า
รอ ติดตาม ค่ะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
มา
พี่แดนน่าจะเอาเสียงแบบตะลุงสปอตเลยนะ
อ่ะลองซ้อมอนาวเสียงอ่ะไหนลองอนาวเสียง
โอเค ปกป้องคุณและคนที่คุณรักปกป้องผิวดวงตาและเฟอร์นิเจอร์
ต้องอย่างนี้ครับอย่างนี้ ปกป้องคุณและคนที่คุณรัก ปกป้องผิวดวงตาและเฟอร์นิเจอร์